ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครดำซิ่งนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับวันนี้ เรามาดูหน้างานเท จนกว่าเจ้าของบ้านจะพอใจนะครับ ประมาณเกือบร้อยเที่ยวได้ครับอันนี้ อันนี้ก็ปูพื้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะมาถึงโบ น่าจะมาถึงโบ น่าจะนะครับ ถึงแน่นอน นะครับ เทถึงแน่นอนครับทีนี้ ครับ ครับแล้วต่อไปก็หน้าที่ของรถไถครับ ที่จะต้องมาดันลงดันลงครับ ครับ ดันลงไปเรื่อยๆครับ ได้แล้วครับเที่ยวแรกที่จะมาถึงที่หมายครับ ต่อไปเที่ยวที่สอง ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่า เที่ยวแรกมาก็ผ่านไปแล้วครับโดยดีครับ แล้วก็ปัดโค้งมาอย่างนี้ครับ ระดับดินช่วงนี้ครับไปแล้วครับดูครับระดับดินช่วงนี้ครับ ลงไปแล้วครับ นี่คือหน้างานของเราต้องเทให้เต็มสระนี่ครับ หน้างานของเรา น่าจะโอเคแล้วครับประมาณนี้ครับเทลงไปเรื่อยๆครับ จนกว่าสระนี้จะเต็มครับ ครับตอนนี้ฝรั่งหางานให้ทำอีกแล้วครับ ฝรั่งหางานให้ทำครับ ฝรั่งหางานให้ทำแล้วครับ น่าจะเป็นอันนี้มันก็หาอีก อืม กันเสียเกิดมาแล้ว นะครับ ฝรั่งต้องการดิน นะครับ นะครับ เจเกิดใช้เดินหน้ามาครับ เดินหน้ามา เดินหน้ามาแล้วก็ถอยครับ ตั้งลำ เดินหน้าเข้ามาตั้งลำครับ ครับ ทำไมไม่ถอยมาเหมือนเขาอ่ะ ทำไมไม่ถอยมาเหมือนเขาอ่ะ เขาถอยเข้ามาดิ เขาลากมายาวเลย ใช่
ไม่กลัวดำกันบอ
เตรียมร่มมาถือเลย
นี่ใส่ในหมวกเลยใส่ในหัวเลย
<laughs>
ใส่ในหัวเลย ว่าไง
ฮะ ให้ยืมก็ได้
เนาะอ่ะพี่พี่ก็ให้ยืมใส่ก่อน อืมมันใส่ในหัวได้เลย
ให้ยืม
โอ้โหไมโครมันจะพูดยังไง
ก็เลย
เนี่ยไอ้จอดตรงนี้มีดักไหนไอ้รูปนี้ดักไหน ไปถ่ายทอนคือไอ้ถอยที่ โอ้โหเรื่องเจริญเลยไหม
พ่อแต่อยู่อย่างกี้
ไอ้ไอ้คนที่ขาเกาอ่ะของเขาอ่ะ
อ๋อ
แสดงว่าไอ้คันสีชมพูนั่นแหละ ต้องเป็นน้องมันเขาบอกว่าไอ้ อาทัดนี่บอกไปบอกไมโครหนูพ้องเนี่ย
อืม
เออใส่ในรู้เรื่องนะ